ต้องใช้น้ำมัน
เกลือนี่เราต้องคนไหม
ฮะ
เราต้องคนเกลือไหมหรือไม่ต้อง
มันทำ
อืม
เอาแล้วชิ้นแรก
อืม
โอ้ยทำไมมันเป็นหลุดมาแล้วเนี่ย
การใช้มีดหนีบง่ายกว่าไหม
เขาใส่ถุงมือแล้ว
ป่ามันต้องปั้นมันหน่อย
ตอนนี้มาถึงขั้นตอนการทอดแล้วนะครับ เคล็ดลับของอาจารย์วอก็คือต้อง ใส่เกลือลงไปในน้ำมัน เพื่อป้องกันไม่ให้มันกระเด็น ส่วนคนที่ยืนเชียร์ข้างๆนะฮะก็คืออาจารย์ตู่
ใส่ละขี้เกียจละ
เมื่อกี้อันอันที่หนึ่งที่สองรู้สึกใจค่อยๆค้างไม่ดี
ประณีตประณีต
ขี้เกียจละ
ตอนนี้มาแล้วเว้ย
นี่ไม่มีใครเห็นแล้วนี่
ไม่
ยังถ่ายอยู่นะอาจารย์
เหมือนกันแหละ
โอเค เดี๋ยวสักครู่เราจะมาดูนะครับว่าตอนที่มันสุกแล้ว มันจะน่ารับประทานขนาดไหน